หวานใช่ไหมคะ,ะเป็นไงบ้างคะที่แรกความรู้สึกของแม่ก็อยากลองดูมันจะมีสิทธิภาพตรงไหนที่จะถูกใจบ้างอเสร็จแล้วก็มันต้องลองใช่ไหมถึงจะรู้<ะ>ก็เอามาทานรู้สองหนึ่งจากที่ไม่เคยหลับหลับลึกเลยคะ่จะจแต้รู้สึกตื่นแค่มาสดชื่นสบายแค่แค่ตอนเดียวจ<ะ>ก็ทาน จ,จบอกว่าเออป้าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหรจะ,จะทานอาหารตอนนี้แล้วป้าจะได้เขาบอกว่าต้องมันติดมานานก็ต้องต้อง,องให้ใช้ระยะใช่ไหมใช้ระยะเวลาหนึ่งอีกสักประมาณสักสี่้าเดือนเดี๋ยวมาดูมาดูกันใหม่นะคะแล้วแม่ทานไฟเบอร์ไหมเมื่อวานเมื่อคืนไม่ทานไหมคะ เมื่อคืนทานไฟเบอร์สีเขียวอ่ะแม่ที่แม่ถืออ่ะทานตัวนี้ทานตัวนี้ด้วยใช่ไหมเมื่อวานตอนกลางวันแม่ทานโกโก้แล้วก็ตอนเย็นด้วยด้วยด้วยไฟเบอร์ก่อนนอนใช่ไหมคะคะอ่าแล้วแม่รู้สึกเมื่อคืนหลับลึกใช่ไหมหลับลึกเลยค่ะรู้สึกกแปลกใจหรือเปล่าแปลกใจตจอใช่ไหมก็ทดสอบร่างกายดูจากที่เคยเป็นนี่รู้สึกเป็นดีมีคล่องตัวขึ้นอ่ะก็เลยดีใจตืนเต้นแค่ไปจะทานต่อไป ชีวิตนี้ก็ไม่ต้องหายหมดเข้อหมดตัวแม่แม่แม่านยางบาลอยู่หรือเปล่าก็น,นิดหน่อยแทนเสียมแล้วแม่เป็นอะไรอ่ะแม่เป็นอะไรหกล้มค่ะกระดูกมันเสื่อมกี่ปีแล้วคะปักมานี่ผ่าตัดมาแล้วได้ปีหนึ่งปีหนึ่งดีตื่แล้วนะแต่แม่ไม่เดินได้สะดวกเลยใช่ไหมแต่เดินไม่ได้ต้องหัดไม้สามขาเนี่ย พอแม่ดื่มนี้เลยรู้สึกมีความประทับใจที่ว่าแม่นอนหลับประทับใจประทับใจตอนแรกก่อนคิดว่ามันหลับลึกเต็มก็ใช้ได้มันไม่ใช่ว่าเป็นยาวิเศษอะไรหรอกแต่ทําให้เรารู้คุณค่ายัางไงว่าเป็นอาหารเสริมที่ชนิดนี้เรากินแล้วเราจะต้องดีขึ้นดีขึ้นผลิตภัณฑ์บำรุงเซลล์ทุกส่วนน่ะแมะ่เข้าใจ